สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านขัวไม้แก่นครับอำเภอวารินชำราบครับ หลังจากเมื่อคืนเฮา เล่นอยู่อำเภอสำโรงนะครับเมื่อนี้ก็เลยมาลงอยู่วารินครับใกล้ๆกันครับ ห่างกันประมาณสามสิบกว่าโลครับ ทีมงานกำลังลงตู้ลำโพงฝั่งหนึ่งครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ บรรยากาศดีครับแม่ค้าก็หลายครับ ติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว ติดไฟเรียบร้อยครับ กำลังเสร็จระบบครับ มื้อแลงพบพ้อกันครับกับอ่า หมอลำ หนึ่งวรัญญาครับ แต่ว่าผู้ชายผมกับบ่ฮู้นะครับฮู้ฮู้แต่ผู้หญิงครับ ขอบคุณสำนักงานบุปผาซาวด์ครับ ประสานงานนะครับ ติดต่อว่าจ้างทีมงานครับมื้อนี้ทีมงานก็มาซอยครับ ซอยงานบุญวัดครับ มาในอ่าราคา ช่วยนะครับ ราคาพิเศษครับ กำลังลงตู้ ไปยับสปอร์ตไลท์ไหมคุณน่ะ กำลังลงกำลังลง ตู้ลำโพงครับ โดยทีมงานไหมไทยหัวใจศิลป์
ผมไม่เกี่ยวแล้วครับ
ทีม ฮะ
ผมไม่เกี่ยวแล้วครับ
ทีมงานไหมไทยหัวใจศิลป์ ไหมไทย
คือจอมยุทธเนี่ย
เออ ไหมไทยไหมไทยโอ้ไหมไทยหนึ่งไหมไทยสอง ไหมไทยหนึ่งไหมไทยสอง อันนี้ไหมไทยกำลังทดลองงาน กำลังประกวดกำลัง กำลังว่าเออกำลังประกวดกำลังส่งประกวดไหมไทยหนึ่งไหมไทยสองเอาซอยกัน ครอบครัวเดียวกันมึงต้องซอยกันได้เว้ย เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัว ครอบครัวเดียวกันต้องรักกันช่วยกันเอา
เนี่ยดีเข้าไปอยู่นะครับ
แบ่งปันซึ่งกันและกัน เอาช่วยกันครับเนี่ยครับทีมงานไหมไทยหนึ่งไหมไทยสอง กำลังดันตัวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับทีมงาน นี่ไหมไทยสามหมดนี่เสือแดงๆ ไหมไทยสามเฮียงบ่มีเมีย
มันมีความหมายอยู่นะ
ฮะ
มันมีความหมายอยู่นะไหมไทยหนึ่งไหมไทยสองไหมไทยสามเนี่ย
เฮ้ยถ่ายคลิปนะเว้ย
ผมก็ยังไม่มีเมียนะ
ฮะ
ผมก็ยังไม่มีเมียนะหาเมียด้วย
เออไป อะไรนะ ยังไม่มีเมีย ไปเลี้ยงเขียมึงซะก่อนมึงนั่น อาบน้ำให้เขียแล้วไป นี่ไหมไทยสี่ครับกำลังทดลองงาน ไหมไทยสาม บอกหนึ่งอยู่หลังผาม่านกับพ่อแม่นเรียบร้อยบ่ไหมไทยหาว่าจังนั่น นั่นกำลังลงมาไหมไทยหา บ่ยก็ได้ซะก่อนหมู่เอาไหมไทยหนึ่ง มีไหมไทยหนึ่ง ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องมาแรงพบพ่อกัน ไอ้บอยบอยร้องเพลงหน่อย
ยกมือขึ้นขอพรวอนในทั่วขอฝากตัวผลงานและความหวัง
เต้นน้ำเต้นน้ำ ฟ้อนฟ้อน ฟ้อนน้ำ
เสียงที่ร้องดังๆไม่ใช่ใคร ก็ผมไงพี่บอยสายบันเทิง
เออเดี๋ยว sound check คืนนี้ เตรียมกล้องไว้เลยเดี๋ยว sound check คืนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องเอาพอๆกันครับมื้อแลงครับที่วัด ขัวไม้แก่น ขัวนี่ก็แสดงว่าเป็นสะพานสะพานไม้แก่นครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ